ทุกคนนะครับถ้าไม่รู้สิ่งนี้อย่าซื้อเบอร์ให้ลูกชายนะครับนั่นคือ ฟังดีนะครับก่อนอื่นเลขในเบอร์โทรศัพท์ลูกชายท่านจะดีร้ายอย่างไรเดี๋ยวมาดูนะครับเลขไหนต้องห้ามนะครับที่ไม่ควรซื้อให้กับบุตรชายหรือลูกชายของท่านครับก่อนอื่นช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์และกดหัวใจด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับเพื่อให้คนอื่นจะได้รู้กันอีกนะครับตัวเลขสำคัญฮะท่านผู้ชมครับตามผมมาครับตัวเลขสำคัญคือถ้าลูกดื้อดูสิครับว่าในเลขโทรศัพท์ของลูกนั้นลูกชายของท่านมีเลขสองห้าห้าสองหรือไม่ ถ้าเลขสองห้าห้าสองนั้นเป็นลูกชายที่ดื้อค่อนข้างเรียกว่าจะต้องตามใจอยู่เสมอเอาอะไรเอาแต่ใจอยากได้นู่นนี่นั่นตลอดเวลาฉะนั้นต้องสำรวจตรวจดูนะครับว่าลูกชายของเราเนี่ยครับมีตัวเลขสองห้าห้าสองหรือไม่แต่ถ้ายังไม่มีแต่อย่าซื้อนะฮะถ้าซื้อแบบนี้ลูกชายเราจะดื้อแล้วก็ไม่ค่อยฟังพี่สาวน้องสาวเรียกว่าเขาก็จะกวนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคือเอาแต่ใจนะฮะท่านผู้ชมครับฉะนั้นนะครับถ้าเป็นลูกชายนะฮะแต่เป็นลูกชายนั้นไม่ควรใช้เด็ดขาดที่นี่เลขอะไรละดีเลขที่ดีที่สุดนะครับถ้าเรามีลูกชายนะครับเปลี่ยนเลขให้ดีที่สุดก็คือกลุ่มเลขสี่หนึ่งห้านะครับอย่างนี้ดีที่สุดนะครับและถ้าต้องการขยันเพิ่มเข้าไปอีกให้ลูกเฮ้ยมันไม่ค่อยขยันเรียนเลยอย่างนี้เอาเลขขยันเรียนเข้าไปอีกครับก็คือเลข สามห้าหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งห้าสามเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์จะทำให้ลูกชายของเรานั้นมีสติปัญญาแล้วก็ขยันเรียนแล้วก็ดีและไม่ดื้อกับพ่อแม่ครับ